นางรำเงินล้านค่ะ จัดชุดเอง ดีไซน์ท่ารำ ดีไซน์แต่งหน้าคิดเองหมด หลังจากที่หนูทำการแสดงจบ เปิดรับเงินบริจาคยอดวันนั้นเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท ท่านกษัตริย์ของประเทศมาเลเซียค่ะ ท่านได้มีโอกาสเดินทางมาที่ประเทศไทยค่ะ เพื่อที่จะมาดูหนูรำ
ก้านตองมานิตานะครับ วันนี้มารำถวายต่อหน้าพระพักตร์กษัตริย์แห่งประเทศอินโดนีเซีย
นางรำเงินล้านค่ะ ที่รู้จักหนูนะคะ จากฉายานี้ แต่ว่าถ้าชื่อปกติก็ก้านตองค่ะ <laughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ว้าวสำหรับหนูมากๆค่ะ วันนั้นที่มีคนดู TikTok ล้านกว่าวิว หนูก็คิดว่าเออเกินฝันหนูแล้วไม่คิดว่าคนจะชื่นชอบในตัวหนูในการแสดงของหนูมากขนาดนั้นภูมิใจกับตัวเองมากๆค่ะ ปกติหนูรับงานรำบวงสรวงพิธีต่างๆ ทั่วอีสานเราอยู่แล้วค่ะ หนูรำได้ทุกแนวทุกเพลงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรำพื้นบ้านรำไทยโขนอย่างเงี้ยค่ะ เต้นจินตลีลาก็รับค่ะ ในห้างต่อหน้าลาวเร็คคอร์ดก็เลยเห็นผลงานของหนู เห็นว่าศักยภาพความสามารถของหนูสามารถที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ ไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของเราได้ จากนั้นในห้างต่อประสานงานกับท่านดอกเตอร์ประกายค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมไทยอาเซียน ก็เลยมีโอกาสได้ไปรำในวัดไทยของประเทศมาเลเซียค่ะ ถ่ายทอดสดทั่วประเทศมาเลเซียเลยค่ะ หลังจากที่หนูทำการแสดงจบ เปิดรับเงินบริจาคยอดวันนั้นเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท ก็เลยเป็นที่มาของคำว่านางรำเงินล้านค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นท่านกษัตริย์ของประเทศมาเลเซียค่ะ ก็อยากมาชมหนูรำ ท่านได้มีโอกาสเดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อที่จะมาดูหนูรำ แล้วก็มามอบตำแหน่งทูตวัฒนธรรมไทยอาเซียนให้กับหนูในวันนั้นค่ะ ที่หนูอยากไปเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยก็คือจีนค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนให้ความสนใจกับการแสดงของประเทศไทยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วยค่ะ ความชอบค่ะตั้งแต่เด็กหนูก็เรียนนาฏศิลป์ค่ะตั้งแต่อนุบาล อาจจะเป็นเพราะว่าหนูเป็นคนภูไทย แล้วก็เห็นวัฒนธรรมการแสดงทางนั้นเยอะก็เลยเกิดความชื่นชอบ ทุกเลิกเรียนจะไปฝึกซ้อมวันละหนึ่งชั่วโมงค่ะ เป็นชุมนุมของโรงเรียน แต่ถ้าวันไหนมีงานก็จะวันละสามชั่วโมง แล้วก็กลับมาซ้อมเองที่บ้าน ไม่มีเรียนเสริมคุณครูนาฏศิลป์ในโรงเรียนสอนคนเดียวโดยตรง จัดชุดเอง เสื้อผ้าหน้าผม ดีไซน์ท่ารำ ดีไซน์แต่งหน้า คิดเองหมด ก็เกิดจากการฝึกด้วยค่ะ ยอมขี้เหร่ก่อน <laughs> ถ้างานเด่นๆ หรือว่างานที่ใหญ่ๆจริงๆค่ะ จะเป็นช่างแต่งหน้า แต่ถ้างานไหนที่หนูพอจะช่วยตัวเองได้ก็ทำค่ะ ประถมตอนต้นค่ะที่หนูเริ่มอยากเข้ารำแบบจริงจังหนูเดินไปกับเพื่อนสองคนค่ะไปสมัครเรียนชุมนุมนี่แหละค่ะนาฏศิลป์แล้วก็มีรุ่นพี่ที่อยู่มาก่อนค่ะเขาพูดบอกว่าทำได้หรอตัวแค่นี้น่ะสวยก็ไม่สวยเพราะว่าโดนดูถูกทั้งทางรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความสามารถทั้งๆที่เขายังไม่ได้เห็นเลยค่ะว่าหนูทำอะไรได้บ้างเสียใจนะคะที่แบบมีคนมาว่าแต่ว่าเก็บเอาความเสียใจมาพัฒนาตัวเองดีกว่าค่ะเขามีสิทธิ์พูดเราก็มีสิทธิ์รับฟังแต่ไม่ควรเก็บไปคิดให้แบบบั่นทอนจิตใจตัวเองค่ะถ้าเรารับฟังแล้วเอามาพัฒนาตัวเองก็เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเองว่าเราต้องทำให้ได้นะในสิ่งที่เราอยากเป็นสิ่งที่หนูทำมาทั้งหมดก็ถือว่าหนูประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งในคำพูดของคนที่เคยดูถูกหนูไว้ค่ะ มีความฝันอยากเข้าวงการบันเทิงค่ะก็เลยคิดว่าเออรำอาจจะเป็นบันไดก้าวหนึ่งให้หนูไปสู่วงการบันเทิงได้ผลงานที่ผ่านมาเด่นๆก้านตองคือ เอ็ม วี เพลงแห่งใจวันอ้ายล้มของพี่ไผ่ พงศธร เอ็ม วี เพลงขอโตไปถ้ำใจก่อนของพี่บิ๊กไบสายลำ เอ็ม วี เพลงคิดฮอดสาวสกลนครของพี่พักปันนบค่ะถ่ายที่นครพนมค่ะนอกนั้นก็จะเป็นละครค่ะละครหนูเคยเล่นมาสามเรื่องค่ะบทเอ็กตร้าหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องแรกของหนูสายลับลูกก๊อตค่ะแล้วก็เรื่องมามีที่รักแล้วก็ถ่ายจบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรื่องผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหล่าขาซิ่งค่ะ ท้อได้อยากพักพักได้ค่ะแต่ว่าให้คิดว่าสิ่งที่อยากทำและสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเราจะทำมาทำไมคะถ้าเราไม่สู้ต่อแม่บอกหนูเสมอว่าถ้าหนูเหนื่อยให้หนูพักถ้าหนูท้อให้หนูหาอะไรทำที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วเมื่อที่มีแรงอยากจะทำก็ให้ลงมือทำอย่างเต็มที่ค่ะ